สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่สิบเก้าเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองเนปายินในพื้นที่ภาคสกายนะครับ นี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองลายมีฐานเล็กฐานน้อยสถานีตำรวจอยู่ในพื้นที่เขตเมืองเนปายิน เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นรวมตัวกันประมาณสามกลุ่มบุกเข้าโจมตีในพื้นที่เขตเมืองเนปายินประมาณห้าจุดด้วยกันนะครับทำให้กองกำลังทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นกวาดล้างอย่างหนักนะครับเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองลายตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น ทหารมินองลายต้องหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ เมื่อวานนี้ในช่วงเวลาสามโมงเย็นกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองลายที่ประจำการอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในหมู่บ้านกันปามีทหารประมาณสามสิบนายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่กลุ่มน้องๆเยาวชนบุกเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตไปอีกหกนายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ แค่วันเดียวกลุ่มเยาวชนบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจหรือฐานทหารมินองลายที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ประมาณห้าจุดด้วยกันครับทำให้ทหารมินองลายแตกตื่นกันเกิดขึ้นนะครับ ฐานทัพพวกมินองลายที่ประจำการอยู่ตามเนินดอยต่างๆกลุ่มเยาวชนก็ใช้ปืนคกสี่สิบมมยิงจรวดใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับเมื่อวานนี้ทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามสิบนายแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นมีกันประมาณสามกลุ่มบุกเข้าโจมตีประมาณห้าแห่งด้วยกันมาประจำการไว้อยู่ในพื้นที่นะครับ กองกำลังทหารมินองลายที่อยู่ในเขตเมืองเนปายินตอนนี้เริ่มจะอพยพหนีกันเข้าไปอยู่ตามป่าตามเขานะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนกวาดล้างอย่างหนักทหารมินองลายก็สู้กับกลุ่มเยาวชนไม่ได้ต้องอพยพหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ ทางภาคพื้นดินก็ใช้ปืนใหญ่ปืนเล็ก อาร์ พี จี ถล่มใส่พวกมินองลายอย่างหนักที่อยู่ในเขตเมืองเนปายินพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆบอกกับผู้สื่อข่าวว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเสียงปืนสงบพี่น้องประชาชนก็เข้ามาดูแลบ้านของตัวเองที่หลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับกลัวกองกำลังทหารมินองลายจะใช้ปืนใหญ่แล้วมาตกใส่ในหมู่บ้านต่างๆจะทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นนะครับ ในเขตเมืองเนปายินหรือกองสกายนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับเวลากองกำลังทหารมินองลายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ก็จะเข้ามายึดหมู่บ้านเข้ามายึดโรงเรียนมาสร้างค่ายสร้างฐานอยู่ในพื้นที่แล้วขับไล่พี่น้องชาวบ้านออกไปจากหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับกลุ่มเยาวชนก็เลยขับไล่พวกมินองลายให้ออกไปจากพื้นที่เขตเมืองเนปายินให้หมดนะครับเมื่อวานนี้วันเดียวบุกเข้าโจมตีห้าจุดด้วยกันทำให้ทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่าสามสิบนาย ส่วนที่ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองโมนิวานะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักตั้งแต่วันที่สิบห้าที่ผ่านมา เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายมีด่านตรวจค้นทางเข้าเมืองโมนิวานะครับมีทหารประมาณหกสิบนายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่แต่กลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นยังไม่ได้บุกเข้าโจมตีแล้วได้ยินข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลาย เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะมาสมทบพวกพ้องตัวเองที่มีฐานมีด่านอยู่ทางเข้าเมืองโมนิวานะครับกองกำลังทหารมินองลายมีกันประมาณแปดสิบนายมุ่งหน้าเข้ามายังเขตเมืองโมนิวานะครับ แล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นไปดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินองลายตั้งแต่วันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับช่วงนั้นฝนก็ตกหนักหลายพื้นที่นะครับทำให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นที่ไปดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินองลายก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับกองกำลังทหารมินองลายเข้ามาถึงเมื่อวันที่สิบเจ็ดในช่วงเวลาบ่ายสามกว่าๆนะครับน้องๆเยาวชนที่เฝ้าอยู่ตามข้างทางตามท้องถนนก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยโจมตีใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมงทำให้ทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่ตามข้างทางเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสองนายนะครับ เนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายเข้ามากันจำนวนมากอาวุธครบมือทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กเสบียงอาหารการกินเพื่อจะเอามาให้กับพวกพ้องตัวเองที่มีด่านมีฐานอยู่ทางเข้าเมืองในพื้นที่นี้กองกำลังทหารมินองลาย ตรวจค้นรถพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาในพื้นที่นะครับแต่น้องๆเยาวชนไม่ได้บุกเข้าโจมตีด่านตรวจค้นพวกมินองลายนะครับในพื้นที่แห่งนี้ใกล้กับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนถ้าบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองลายก็จะใช้ปืนใหญ่โจมตีใส่กลุ่มเยาวชนแล้วปืนใหญ่จะไปตกใส่ในบ้านเรือนพี่น้องประชาชนจะได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับน้องๆเยาวชนก็เลยไปดักซุ่มโจมตีที่กองกำลังทหารมินองลายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนเรียกกำลังเสริมเข้าไปอีกจำนวนมากนะครับเพื่อไม่ให้กองกำลังทหารมินองลายจะมาสมทบพวกพ้องตัวเอง ที่มีด่านมีฐานอยู่ถนนโมนิว่าทางเข้าเมืองนะครับตอนนี้กลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นกำลังจะวางแผนกันเพื่อใช้โดรนเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้ที่กำลังติดอยู่ตามท้องถนนยังออกไปไหนไม่ได้นะครับเนื่องจากรถขบวนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นประมาณสองคันติดอยู่ตามท้องถนนฝนก็ตกหนักอยู่ในพื้นที่เขตเมืองโมนิว่านะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตกามาลูหรือภาคสกายเช่นกันนะครับนี่ก็ยังมีฐานทัพพวกมินองลายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่หลายแห่งด้วยกันแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเมื่อวานนี้วางแผนกันใช้โดรนบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินองลายที่มาประจำการอยู่ทางเหนือของเมืองกามาลูนะครับมีทหารประมาณหกสิบนายประจำการไว้อยู่ในพื้นที่กลุ่มน้องๆเยาวชนเคยบุกเข้าโจมตีเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาแต่ก็สู้กับทหารมินองลายไม่ได้นะครับน้องๆเยาวชนบาดเจ็บกันไปจำนวนมากก็เลยถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่เนื่องจากทหารมินองลายมีทางปืนใหญ่ปืนเล็กประจำการไว้อยู่ในฐานแล้วยิงตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนอย่างหนักนะครับ แต่เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนมาวางแผนกันใหม่ใช้โดรนเข้าโจมตีใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับโดรนประมาณสามลำติดกับระเบิดประมาณสิบสองลูกไปโยนใส่พวกมินองลาย ทำให้ทหารมินองลายที่ประจำการอยู่ในฐานแห่งนี้บาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ ทางภาคพื้นดินกลุ่มเยาวชนไม่ได้เข้าไปโจมตีนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้วางทุ่นระเบิดไว้อยู่รอบๆฐานอีกจำนวนมากนะครับ น้องๆเยาวชนก็เลยใช้โดรนเข้าโจมตีประมาณยี่สิบนาทีแล้วถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ ทำให้กองกำลังทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากที่อยู่ในเขตเมืองกำมะลูหรือในพื้นที่ภาคสกายนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ